ถักตัวพวงนะคะ ใช้สามพาย เข็ม หนึ่งจุดสองห้า ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มนะคะ หรือว่าพอหนึ่งคอนะ ปักที่ตรงโซ่แรก แล้วก็ควักเข้ามานะคะ จะมีสามเส้นตรงนี้นะ ควักมาไปสอง เหลืออีกสอง แล้วก็ควักออกแบบนี้นะคะ ทำสองหลัก สามหลัก นี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เราก็ทำอีกสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ถอดเข็มมาปักที่ตรง ตรงโซ่หรือว่าตรงหัว F ตรงนี้ ตรง F แรกนะคะ แล้วก็ควักเข้ามา นี่นะคะ หรือถ้าใครคิดว่ามันปักยากนะ ปักยากใช่ไหมนี่ปักเข้าไปในช่องตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็ควักเข้ามา ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาปักที่โคนนะคะ หรือว่าจุดเดียวกันกับที่เราถัก F นะ แล้วเราก็ควักไหมเข้ามาออกห่วงนี้เลยนะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งดอก ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ โซ่สามเนี่ย คือจะเป็นโซ่ระหว่างดอกนะคะ แล้วก็ถักขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ก็คือสรุปแล้วมีโซ่ที่หกนะคะ หก แล้วก็ทำเหมือนกันกับดอกแรกนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ปักลงที่โซ่ครั้งที่สามตรงนี้ แล้วก็ถักไปสามหลักนะ ถัก F ไปสามหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F อีกสามหลัก สับ F กับพอหนึ่งคอมันคืออันเดียวกันนะคะ อันนี้รวบนะ แล้วก็ถักโซ่สามนะคะ แล้วก็มาปักตรงจุดเดียวกันกับที่เราถัก F แล้วก็ควักไหมผ่านเพื่อรวบด้านล่างนะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราต้องการพวงใหญ่นะคะ เราก็เพิ่มจำนวนที่ฐานดอก ถักสามขึ้นที่สามดอกก็ได้ หรือเราจะขึ้นที่สี่ดอกก็ได้ ขึ้นที่ห้าดอกก็ได้ ขึ้นที่กี่ดอกก็ได้นะ อยู่ที่เราว่าเราจะต้องการพวงเล็กพวงใหญ่ แบบนี้ ถ้าขึ้นสามก็พอ ถ้าขึ้นสี่ก็ถักอีก ถ้าขึ้นสามดอกก็ ถักแป๊บเดียว ถักแป๊บเดียวก็จะได้ เสร็จงานเร็วว่างั้นเถอะ ถ้าขึ้นสี่ก็จะเสร็จช้านิดนึง ถ้าขึ้นห้าโหนานนิดนึง เพราะว่าที่ช้าที่เร็วก็เพราะว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ครูจะขึ้นที่สี่ดอกนะ รบกวนดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าส่วนมากเวลาที่ครูถักแล้วครูขึ้นคลิปแบบนี้ ก็จะมีคนถามว่า ขึ้นกี่ดอกนะคะ ตอบให้ในคลิปนะว่าสี่ดอกนะคะ ขึ้นที่สี่ดอก เพราะฉะนั้น รบกวนดูคลิปให้จบนะคะ แล้วค่อยถักตามนะ สี่ดอกแบบนี้ เสร็จแล้ว โซ่ตรงนี้สามนะคะ เป็นโซ่ระหว่างดอกสาม เราวนนะคะ เราจะเป็น เราจะถักแบบวนนะ กลับมาที่โซ่ระหว่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สอง แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือใช้ไหมอะไรนะคะ ใช้ไหมอะไรบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ เป็นไหมสามพายนะคะ เป็นไหมพรม แต่ถ้าใครไม่ต้องการใช้สามพาย หรือ มีไหมอยู่แล้วก็ใช้ไหมที่ตัวเองมีก็ได้นะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ไหม แบบเดียวที่ครูมีนะคะ ไม่เป็นไร การเรียนรู้นะคะ มีอุปกรณ์ใดๆก็สามารถใช้ได้นะ ตีโค้งมานะคะ ไหมมาปักอยู่ตรงนี้นะ โซ่ดอกที่หนึ่งกับดอกที่สอง แล้วเราก็ทำการ X เราจะถักดอกลงที่ X นะคะ ถักดอกลงที่ X ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถักดอกลงที่ X ครูไม่แน่ใจว่าตัวพวงจะถักเสร็จวันไหนนะคะ เพราะว่ามัน มันขึ้นอยู่กับเวลา เวลาว่างนะคะ อาจจะเสร็จช้านิดนึง เพราะว่ามัน มันใช้เวลาเยอะนะคะ พอรวบมาแล้วนะ ใช้ อ่า โซ่สามนะคะ แล้วก็มา X นะคะ ที่ช่องถัดมา นี่นะ แล้วก็ถักดอกลงไปนะคะ ใครที่ไม่รู้จะซื้อไหมที่ไหนดีนะคะ ก็สามารถทักมาซื้อกับครูได้นะ ตอนนี้ยังขายนะคะ ยังขายอยู่นะ แต่อนาคตก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะ จะเลิกขายหรือเปล่า ถักโซ่สามนะคะ หลังรวบแล้วก็มาที่จุดที่เราปักถัก F นะคะ แล้วก็โซ่สาม โซ่ระหว่างดอกก็จะเป็นสามนะคะ แล้วเราก็จะถักวนแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าหากเลิกขายก็จะประกาศที่หน้าเพจนะคะว่าเลิกขาย แต่ว่าตอนนี้ยังขายอยู่นะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่ซื้อไหมไปก่อนหน้าแล้ว ถักงานแล้วมันดีอะไรเงี้ย เขาก็ยังซื้อกับเราตลอด พอเรา พอครูบอกว่า จะเลิกขายอะไรแบบเนี้ย แล้วประมาณว่าเขาไม่มีที่ซื้อไหมแบบนี้ต่อนะคะ ก็เลยยังขายอยู่เหมือนเดิมนะ ที่เลิกขายเพราะว่ามันทำไม่ค่อยไหวนะคะ เพราะว่างานประจำมัน มันหนัก ทำงานประจำมันหนักนะคะ พอทำงานหนักแล้วกลับมาทำมันก็ทำไม่ไหวนะคะ เป็นไปตามสภาพอายุ อายุมันเยอะ แก่ลง แก่ลงมัน <coughs> มันเหนื่อย มันล้านะคะ มันก็เลยทำไม่ค่อยไหว อันนี้วนมาจนจบแล้วนะ โซ่สาม อันนี้มาถึงแถวแรกใช่ไหม นี่ แถวแรกก็ทำยังไงเอ่ย อันนี้เป็นดอกที่สองนะคะ ดอก เอ่อ ดอกแรกของแถวที่สองนะ เราก็มานี่เลย วนไปเลย อย่าลืมดูคลิปให้จบนะ คลิปประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ดูคลิปให้จบก่อน จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ รอคำตอบเวลาที่ถามว่า ถักยังไงขึ้นยังไงอะไรแบบเนี้ย ทุกอย่างอยู่ในคลิปนะคะ คราวนี้เราก็จะถักวนนะ วนไปเรื่อยๆเลย ก็ได้ความยาวตามที่เราต้องการอะ เราก็พอ แล้วก็จะมีคำถามว่ายาวเท่าไหร่ดี ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ชอบความยาวที่เท่าไหร่ก็ถักไปนะคะ แล้วก็ลองเข้าโค้งดูว่ามัน มันเหมาะไหม มันสวยไหม เราชอบแบบไหน จัดไปเลยนะคะว่าเราชอบแบบไหน เพราะบางอย่างมันก็ให้ครูตัดสินใจมันตัดสินใจไม่ได้นะ เพราะว่างานมันอยู่ในมือของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าตามใจชอบเลยค่ะ เราเห็นว่ามันสวย มันเหมาะสม เราก็จัดเลย เพราะบางที งานมันอยู่ในมือเรา เราจะรู้ดีว่ามันสวยและ คือมัน มันมีความสมดุลน่ะ แบบไหนนะคะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าความสามารถเราอย่างหนึ่งในการตัดสินใจเรื่องชิ้นงานนะคะว่า Standard คือแบบนี้คือพอนะคะ standard แบบนี้คือสวยนะ คือสวยแล้วโอเคแล้วอะไรแบบนี้ มันจะได้เป็นการตัดสินใจในการประดิษฐ์ชิ้นงานเราขึ้นมานะ ตรงนี้เราจะเห็นมันเป็นกองๆอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่นะ ตรงนี้เป็นดอกแรกนะคะ ดอกแรกแถวที่หนึ่ง ดอกแรกแถวที่สอง ดอกแรกแถวที่สาม เราก็นี่เลย คราวนี้เราก็จะไม่งงแล้ว เราก็จะถักวนไปเรื่อยๆบางคนคิดว่างานเรานะคะ งานของตัวเราเองถักไม่สวย ครูก็ถักไม่สวยนะ แต่ก็ต้องทำเรื่อยๆ แล้วก็หาความเหมาะสมนะคะ ความเหมาะสมกับชิ้นงาน หาความลงตัวนั่นแหละ จากมือเรา น้ำหนักมือเรานะคะ เราต้องฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะเดี๋ยวจะจบคลิปที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นมองไม่ค่อยเห็นละ กลายเป็นสายตายาว ช่วงนี้จะใช้ชีวิตยากนิดนึงกับการมองเห็นนะ ตัดแว่นมาก็ใส่ไม่ ไม่ค่อยได้ต้องใส่เดินในที่กว้างๆนะคะ เพราะสายตามันเริ่มยาว จะไปตัดใหม่ก็ไม่ไหว ราคามันแพงมาก ตัดทีหมื่นห้าหมื่นหก ตัดแว่นสมัยนี้ ตัดมาก็ไม่ค่อยชัด แล้วเคมก็ยากนะคะ จะไปตัดใหม่ก็โห แพงมาก ก็เลยต้องถอดมั่งใส่มั่ง อ่ะ จะประมาณนี้ จะแถวตรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ต้องถักไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคำถามอีกก็คือยัดใยไหม เดี๋ยวไปรอดูคลิปสองนะคะว่าเราจะต้องยัดใยไหม จบคลิปหนึ่งก่อนนะคะ